สวัสดีครับ คลิปนี้แอดมินจะแนะนำวิธีการติดตั้ง MT4 โดยไม่ต้องใช้ตัวติดตั้งนะครับ การติดตั้ง MT4 โดยไม่ต้องใช้ตัวติดตั้ง เราจะใช้ในกรณีไหนบ้างนะครับ ตัวอย่างเช่น นี่ครับ ตัวติดตั้ง MT4 บางครั้งหลังมีการอัปเดตใหม่ๆ อาจจะมีบั๊กเกิดขึ้นนะครับ ตามปกติตัวติดตั้งตัวนี้อาจจะติดตั้งได้ในคอมพิวเตอร์ที่บ้านนะครับ แต่บางทีมันก็จะมีบั๊กไม่สามารถติดตั้งได้บน RDP หรือ VPS นะครับ วิธีแก้ไขจริงๆแล้วเราสามารถถ้าเรามีดาวถ้าเราได้มีการดาวน์โหลดตัวติดตั้งเวอร์ชันก่อน ก็สามารถนำตัวติดตั้งของเวอร์ชันก่อนมาใช้แทนได้ แต่ถ้าเราไม่มีตัวติดตั้งของเวอร์ชันก่อนเก็บอยู่ล่ะ เราจะทำยังไง ถ้าเราต้องการใช้ MT4 ของโบรกเกอร์นี้นะครับ เรามาดูวิธีการกันนะครับ วิธีการก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรมากมายนะครับ ก็ให้ทำการติดตั้ง MT4 ของโบรกเกอร์ที่เราต้องการใช้งานนะครับ ที่คอมที่ส่วนตัวของเราที่บ้านเราก่อนนะครับ ตัวอย่างเช่นแอดมินมีปัญหากับโบรกเกอร์ FBS ก็จะทำการติดตั้ง FBS ลงเครื่องของแอดมินก่อนนะครับ ก็ขั้นตอนการติดตั้งก็ตามปกติครับครับ รอสักครู่นะครับ รอให้โปรแกรมติดตั้งทำการติดตั้ง MT4 ลงเครื่อง ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด Finish ไปครับ รอสักครู่นะครับ รอจนกว่าโปรแกรม MT4 จะรันขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ อ่า เมื่อโปรแกรม MT4 รันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ จากนั้นให้ user ไปที่ My Computer หรือ This Computer หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามแต่เวอร์ชันของ Windows ที่เราใช้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ให้ไปยังไดรฟ์หลักของ Windows ที่บ้านเรานะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยของแอดมินเนี่ยเป็นไดรฟ์ C ก็เข้าไปที่ไดรฟ์ C จากนั้นไปที่โฟลเดอร์ Program Files วงเล็บ เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับโฟลเดอร์นี้เป็นโฟลเดอร์ที่ติดตั้งโปรแกรม สามสิบสอง บิต บนคอมพิวเตอร์ หกสิบสี่ บิตนะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นเราจะพบโฟลเดอร์ของโบรกเกอร์ที่เราทำการติดตั้งเมื่อกี้นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้คือ FBS Trader โฟร์ ก็ให้ทำการคลิกขวา นะครับ แล้วเลือก Copy จากนั้นให้ไปที่หน้าต่างของโปรแกรมรีโมทนะครับ ไปที่หน้าต่างของโปรแกรมรีโมทนะครับ ส่วนตรงนี้ก็สามารถปิดทิ้งไปได้เลยนะครับ เพราะเราไม่สามารถติดตั้งได้ จากนั้นจะเพจที่หน้าจอ เดสก์ท็อปบน Server RDP ตัวนี้นะครับ คลิกขวาเลือกเพจ จากนั้นรอสักครู่นะครับ รอจนกว่าไฟล์ เอฟ บี เอส จะอัปโหลดสำเร็จนะครับ อ่ะ เมื่อโฟลเดอร์ของ เอฟ บี เอส ได้ทำการอัปโหลดมาบนเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ของ เอฟ บี เอส ตัวนี้นะครับ ที่เราเอาขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นให้ไปดับเบิลคลิกตัว Terminal สีฟ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งใช้เป็นแอปพลิเคชันนะครับ ให้ทำการดับเบิลคลิกนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ โปรแกรม MT4 จะปรากฏขึ้นมานะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นหน้าที่ของเราก็คือทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์ของโบรกเกอร์และทำการล็อกอิน และทำการติดตั้ง อี เอ ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ทีนี้มันมี trick อยู่นิดนึงนะครับ ที่แอดมินต้องแนะนำแอดมินจะแนะนำว่าถ้าเราใช้วิธีการนี้ในการอัปโหลดโฟลเดอร์ของ MT4 ขึ้นมานะครับ ให้เราศึกษาขนาดของโฟลเดอร์ด้วยครับโฟลเดอร์ของ MT4 ที่ลงใหม่ๆครับมีขนาดประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า เมกไม่เกินนี้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้คือ สามสิบ เมก ให้เราไฟล์ขนาดนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้แสดงว่า MT4 ตัวนั้นเคยใช้งานแล้ว อาจจะมี log file ที่เป็นไฟล์ขยะ หรืออาจมี history ซึ่งจะทำให้เราเสียเวลาและเสียพื้นที่บนเซิร์ฟเวอร์เปล่าๆนะครับ ให้เราทำการลบ log file และ history ก่อนทำการอัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์ RDP หรือ VPS นะครับ ก็ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ คลิปนี้แอดมินก็ขอจบลงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ